คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับผมครับมาพบมาเจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็มีแนวทางนะครับแนวทางของลาวพัฒนานะครับของเซียนกทมนะครับ วันนี้ก็มีแนวทางของเซียนกทมนะครับมาฝากอีกเหมือนเดิมนะครับเนาะใครมีโชคมีหมานกันบ้างเนาะงวดที่ผ่านมานะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเนาะ ผลออกที่8 3851นะครับ3851นะครับ2ตัวล่างออก38นะครับเนาะ3ตัวบนออก851นะครับ FC นะครับใครมีโชคมีลาภกันบ้างเนาะนะครับเนาะนะช่วยกันคอมเมนต์นะครับบอกกันนำได้เลยนะครับผู้ใดมีโชคมีลาภหมานๆกันนะครับสำหรับแนวทางของลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนาแล้วก็สำหรับท่านใดที่ชอบกับข้าวรายวันนะครับเนาะกับข้าวรายวันก็คือฮานอยมัดรวมนะครับเนาะเข้าทุกวันนะครับเนาะเข้าทุกวันนะครับของเซียนกทมนะครับของเซียนคนนี้แหละนะครับเนาะ เข้าทุกวันนะครับ รับรองว่าเข้าทุกวันวันนี้ก็เข้าอยู่2นอยหรือ3นอยนะครับเนาะวันนี้ นะก็เข้าทุกวันนะครับวันนี้ก็เข้าที่72หลายๆ92 29อะไรนี่แหละนะครับเนาะรู้สึกว่าจะเข้าอยู่3หน่อยนะครับวันนี้นะครับเนาะก็ให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับไปตามเบิ่งนะครับเนาะนะชอบกดติดตามกันไว้นะครับเนาะฮานอยนะครับกับข้าวรายวันนะครับลงให้ทุกวันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ นะก็ผ่านไปแล้วก็ถูกกันไปนะครับเนาะทุกคนทุกท่านนะครับเรามีโชคมีหมานกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหวยลาวหวยฮานอยรัฐบาลไทยนะครับจัดให้ทุกวันนะครับเนาะอ่ะ เรามาดูกันเลยนะครับสลับเทียนกทมนะครับเนาะ ให้เลขเด่น1 2 3นะครับเนาะ จับคู่ก็มี1 9 1 6 1 1แล้วก็14นะครับ26 29 20 12นะครับ ก็มา34 35 36 22นะครับเนาะ FC นะครับ ชอบก็จัดไปนะครับเนาะชอบก็จัดนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากจำนอง พาม่วนเด้อนะครับเนาะ นะครับ เนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านไปนะครับเนาะ FC นะครับเนาะอย่าไปด่าให้กับเซียนเด้อนะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างเซียนก็บ่ฮู้คือกันนะครับเนาะ เราว่าเลขมันจะออกตัวใดนะครับเนาะมันจะออกตัวใดเราก็บ่ฮู้กันนะครับเซียนก็บ่ฮู้เด้อนะครับเนาะ เซียนฮู้เซียนคงจะบ่บอกเฮาดอกพี่น้องเอ้ยนะครับเนาะ นะเซียนก็เอาไปรวยคนเดียวแล้วนะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะแนวทางนะครับเพื่อ เราไปหาซื้อตัวไหนไม่ได้เนาะคิดไม่ออกบอกไม่ถูกก็หันมาดูนะครับเนาะว่า ทางเซียนเขาให้ตัวไหนกันบ้างนะครับเราชอบตรงกับตัวที่เราชอบนะครับเนาะก็จัดไปนะครับเนาะตรงกับตัวที่เราชอบก็จัดไปนะครับถ้าตัวไหนไม่ชอบเราก็ผ่านไปก่อนนะครับเนาะ นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ เราคิดอะไรไม่ออกเราก็มาดูที่ของเซียนนะครับที่ให้ไว้นะครับเนาะนะครับ มาดูที่เซียนที่เขาให้ไว้นะครับ เนาะ ถึงใครจะไม่มีแนวทางเราก็จะได้ดูไว้ต้องไปซื้อตัวนั้นตัวนี้นะครับเนาะ FC นะครับเพราะว่า เป็นแค่แนวทางนะครับเซียนก็ให้ไว้เราก็ เอาไว้พิจารณากันละกันนะครับเนาะมาวงกลมไว้ที่14 22 11นะครับ29 34 19นะครับสำหรับ เซียนกทมนะครับงวดนี้เด้อนะครับวันที่4พฤศจิกายน 2500นะครับ67นี้นะครับเนาะก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเฮงๆปังๆกันนะครับขอให้ถูกขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับเนาะ ขอให้ถูกกันทุกคนทุกท่านนะครับเนาะกับ ลาวพัฒนาเซียนกทมนะครับวันที่4นะครับเนาะ วันที่4พฤศจิกายน 2567นะครับแคปหน้าจอไว้ก่อนเลยนะครับ FC นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับนี่นะครับเนาะแคปหน้าจอไว้นะครับนะก็มีเลข4พฤศจิกายนนะครับเซียนกทมนะครับเด่น1 2 3นะครับจับคู่มี19 16 11 14 26 29 20 2 1 2 3 4 3 5 3 6แล้วก็22นะครับ เซียนกทมก็วงกลมไว้ให้ที่19 29 11 14 22 34นะครับเนาะมี1 2 3มี6คู่นะครับเนาะ ที่เซียนกทมเพิ่นชอบนะครับเนาะเพิ่นก็ได้วงกลมไว้นะครับเราชอบเราก็จัดนะครับถ้าเราไม่ชอบเราก็ผ่านไปก่อนนะครับ FC นะครับก็เน้นย้ำไว้ตลอดนะครับว่าสูตรนะครับทุกสูตรนะครับ นะทุกเซียนนะครับเนาะนะก็ มันมีเข้ามีหลุดนะครับ FC นะครับเนาะซื้อก็ ก็ใช้วิพิจารณานะครับใช้วิจารณญาณนะครับเนาะใช้พินิจพิจารณาให้ดีก่อนนะครับเนาะยังค่อยซื้อนะครับเนาะนะเดี๋ยวผิดพลาดมานะครับเนาะตัวไหนที่เรายังไม่ทันชอบเรายังไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ FC นะครับเนาะเอาไปซื้องวดหน้าก็ได้นะครับเนาะถ้าไม่ตรงกับที่เราต้องการจะซื้อนะครับเนาะนะก็แค่เป็นแค่แนวทางนะครับเนาะเซียนก็ให้มาเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะ ก็ไม่มีใครสามารถ รู้เลยนะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับเนาะ นะทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางนะครับเนาะนะวันนี้ก็วันที่ เนี่ยมันจะออกวันที่4นะครับวันจันทร์นะครับเนาะวันจันทร์ที่4นะครับคือวัน ออก 2 ทุ่มครึ่งนะครับ แนวทางลาวพัฒนาเซียนกทมนะครับ4พฤศจิกายนนะครับ67เด่นนะครับ1 2 3จับคู่มี19 26 34 16 29 35 11 20 36นะครับ14 12แล้วก็22นะครับเนาะ นะถ้าชอบก็ นะจัดไปนะครับเนาะชอบก็จัดไปนะครับก็จากช่องจำนอง พาม่วนนะครับเนาะนะ0625397669นะครับเนาะสำหรับ FC ท่านใดนะครับเนาะที่มีโชคมีหมานกับเซียนนะครับอยากมีค่าน้ำชากาแฟก็ติดต่อสอบถามได้นะครับเนาะนะผ่านทางแอดได้เลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นของเซียนลุนเซียนอุดรเซียนลำปาวนะครับคนโคราชนะครับนะเรียกว่าเซียนบ้านนอกนะครับเนาะ นะทุกคนทุกท่านนะครับเนาะที่มีสินน้ำใจนะครับที่ถูกหรือว่ามีค่าน้ำชากาแฟอะไรก็นะติดต่อสอบถามมาได้ทางช่องแอดจำนอง พาม่วนนะครับเนาะนะก็ นะจะเป็นธุระให้นะครับเนาะ FC นะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะทุกคนนะครับไม่มีใครสามารถรู้ได้เลยนะครับว่ามันจะออกตัวใดนะครับเนาะนะก็เป็นแค่แนวทางนะครับก็ให้ใช้วิจารณญาณไว้นะครับเนาะ19 16 11แล้วก็14 26 29 20แล้วก็12 34 35 36 3 22นะครับเนาะ นะก็ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับช่องน้องใหม่นะครับเนาะช่องจำนอง พาม่วนนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ FC ทุกท่านทุกท่านนะครับเนาะช่องเล็กๆนะครับเนาะก็ยังกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับเนาะใครชอบก็กดติดตามไว้นะครับเนาะอ่ะวันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆกันเลยนะครับ 2 ทุ่มครึ่งนะครับเนาะกับลาวพัฒนาเซียนกทมนะครับวันนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนสวัสดีครับ